สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สุพรรษา Channel นะคะ กับช่วง หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ค่ะ ปูจะมาแนะนำเว็บไซต์ทำแบบสำรวจ แล้วได้ตังค์นะคะ หนึ่งคะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ที่ปูจะมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะคะ Rakuten Insight Survey ค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ทำแบบสำรวจ ที่เขาจะแจ้งงานเราผ่านอีเมลเท่านั้นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกอะไรเลยนะคะ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของเขาได้นะคะจำไว้เลยนะคะ Rakuten Insight Survey นะคะ แล้วก็มาคลิกที่สมัครสมาชิกใหม่นะคะ ส่วนใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ให้ล็อกอินเข้าไปเลยนะคะ ในส่วนของการสมัครสมาชิกใหม่นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องใส่ข้อมูลของตัวเองจริงๆนะ เพราะว่ามันจะมีผลประโยชน์ในช่วงของที่เราแลกของรางวัลค่ะ และวันนี้ค่ะ ปูจะมาแลกรางวัลให้เพื่อนๆได้เห็นกันด้วยนะคะ ว่าเขาแลกได้จริง มีรายได้เข้ามาจริงค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวปูไปล็อกอินเข้าเว็บไซต์นี้กันก่อนก็แล้วกันนะคะอ่ะทีนี้ค่ะปูก็ล็อกอินเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ พอล็อกอินเข้ามาค่ะก็จะเห็นหน้าประมาณนี้นะคะสำหรับการลงทะเบียนรายละเอียดต่างๆก็ไม่ยากนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำตามขั้นตอนเขาไปได้เลยนะคะ เวลามีงานเขาอยากจะให้เราทำแบบสำรวจนั้นนะคะ เขาก็จะแจ้งไปที่อีเมลเรานะคะ แล้วก็สามารถคลิกลิงก์ตามอีเมลของเขาได้เลยค่ะแล้วก็จะเข้าสู่หน้าล็อกอินอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเข้ามาทำแบบสอบถามแบบสำรวจนะคะ เขาก็จะมีขั้นตอนที่เราต้องติ๊กต้องกรอกกันนะคะ อันนี้ก็อย่าไปรำคาญเขาเลยเนาะ เราก็ทำตามที่เขาบอกไปนะคะ ทีนี้คะแนนตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะ ปูได้ หนึ่งร้อยเจ็ด e-point แล้ว นี่คือคะแนนที่ตีเป็นเงินนะคะ อย่างที่ปูบอกไปเมื่อช่วงต้นนะคะว่า หนึ่ง คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาท เพราะฉะนั้นค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ด e-point นี้ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนั่นเองแหละนะคะ ปูก็จะไม่พูดอะไรมากเนาะสำหรับการทำแบบสำรวจนะคะ ก็ทำตามที่เขา เสนออยากให้คุณทำนะคะ โดยการผ่านอีเมลนั่นเองค่ะ ก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปนะคะ แล้วก็อ่านรายละเอียด แค่ประมาณว่าอ่านรายละเอียดคำถามเขาให้ดีแล้วก็ตอบไปนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหม เขาบอกว่าปูตอบไปแล้ว สิบห้า แบบสำรวจนะคะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม แถบตรงนี้ อ่ะ แต่ปูจะคลิกให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะคะที่เขาทำไว้บอกเราตรงนี้ค่ะ แบบสำรวจมีข้อมูลพื้นฐาน อัปเดต ล่าสุดเมื่อไหร่ ข้อมูลเฉพาะอัปเดตเมื่อไหร่ การติดตั้งคุกกี้อัปเดตล่าสุดเมื่อไหร่ แล้วก็มีประวัติคะแนนสะสม ที่อยู่อีเมล รหัสผ่าน ติดต่อสอบถาม ข้อควรระวังสำหรับสมาชิก แล้วก็กฎหมายและความเป็นส่วนตัวนะคะ อันนี้เพื่อนๆสามารถคลิกดูได้เลยเนาะ ถัดมาค่ะ มุมบนขวานะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับ Rakuten Insight Survey ข่าวสาร นโยบายความเป็นส่วนตัว คะแนนสะสม แล้วก็ศูนย์ช่วยเหลือนั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ ก็คลิกไปดูได้เลยนะคะ ทีนี้ปูจะไปในส่วนของแลกคะแนนดีกว่านะคะ ว่าสามารถแลกไปไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ มากดที่คำว่าแลกของขวัญเลยค่ะ แล้วก็มาที่ตัวนี้นะคะ อ่า นี่คือของขวัญที่เราจะแลกนะคะ ขณะนี้นะคะ เขาสามารถแลกเข้า True Money Wallet ได้นะคะ ใครที่ไม่มีบัญชี PayPal หรือว่าช่วงนี้เขาปิดการลงทะเบียนไปแล้วเรียบร้อย ใครที่มี True Money Wallet อยู่นะคะ ก็สามารถทำแบบสอบถามของเว็บไซต์นี้ได้นะคะ ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย คะแนน ของรางวัลออนไลน์นะคะ จะจัดส่งทางอีเมลค่ะ ถ้าใครมี True Money Wallet นะคะ ก็สามารถเลือก True Money Wallet ให้เขาโอนเงินให้ได้นะคะ แล้วก็ข้างล่างลงมานะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะคะ สมาชิกสามารถแลกคะแนนสะสมเป็นเงินรางวัลเข้าบัญชี True Money Wallet ได้ คะแนนสะสมขั้นต่ำที่จะแลกได้ก็คือ หนึ่งร้อย คะแนนหรือว่า หนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ และสำคัญนะอ่านเขาด้วยนะคะว่าโปรดตรวจสอบ สาม สิ่งดังต่อไปนี้ค่ะ คุณจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน True Money Wallet บนโทรศัพท์มือถือของคุณค่ะ ต่อมาข้อสอง เมื่อติดตั้งแล้วคุณจะต้องยืนยันตัวตนให้เสร็จสิ้นนะคะ และ สาม เบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนกับ True Money Wallet จะต้องตรงกับเบอร์โทรที่ลงทะเบียนไว้กับเขาเท่านั้น มิฉะนั้นเราจะไม่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการแลกคะแนนเข้า PayPal นะคะ ใครมีบัญชี PayPal ก็แลกเข้า PayPal ไปนะคะ รายละเอียดเขาก็มีบอกค่ะ สมาชิกสามารถแลกคะแนนสะสมเป็นเงินรางวัลเข้าบัญชี PayPal ได้ คะแนนสะสมขั้นต่ำที่แลกได้คือ หนึ่งร้อย คะแนน และสำคัญค่ะ ตัวแดง บัญชี PayPal ของสมาชิกนั้นจะต้องตรงกันกับอีเมลที่สมาชิกได้ลงทะเบียนไว้กับระบบของ Rakuten เท่านั้นนะคะ ทีนี้ในส่วนของ เอ ไอ เอส ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเติมเงินโทรศัพท์มือถือค่าย เอ ไอ เอส ในระบบ วัน ทู Call ก็เริ่มต้นจาก หนึ่งร้อย บาทนะคะ เนี่ยของรางวัลเราสามารถแลกได้หลายๆอย่างเลยนะคะ หรือว่าจะเติมเงินเบอร์ True Move ก็ได้นะคะ หรือว่าชอบช้อปปิ้ง อ่า Tesco Lotus นะคะ ก็สามารถแลกคะแนนเข้า Tesco Lotus ได้เลยค่ะ อ่า นี่คือหน้าของ รางวัลที่เราจะแลกนะคะ หนึ่งร้อย บาท ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ ทำไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆนะคะ สามารถทำพร้อมกับงานประจำได้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะ ปูจะมาตัดสินใจในเรื่องของการแลกของรางวัลนะคะ เข้า True Money Wallet ค่ะ เพราะว่าปูก็มีบัญชีอยู่ด้วยนะคะ อ่ะ ปูก็ได้กดแลกคะแนนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะคะ ทีนี้ในระบบหน้าเว็บไซต์ก็มี หน้านี้เด้งขึ้นมาค่ะ เขาบอกว่ารหัสเฉพาะเพื่อใช้ในการแลกคะแนนสะสมกำลังถูกจัดส่งไปที่อีเมลของคุณที่คุณได้ล็อกอินนะคะ แล้วก็กรุณาตรวจสอบอีเมลของคุณ โปรดทราบว่ารหัสยืนยันจะมีระยะเวลาการใช้งานใน สิบ นาที หากรหัสยืนยันหมดเวลาลงเนื่องจากเหตุผลด้านความปลอดภัย เขาก็บอกว่าให้เราเริ่มดำเนินขั้นตอนการร้องขอใหม่อีกครั้งค่ะ ทีนี้ค่ะ ปูจะไปที่อีเมลของตัวเองนะคะ ทีนี้ค่ะ ปูก็กรอกรหัสแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่เขาส่งมาทางอีเมลของปูค่ะ พอกรอกแล้วเรียบร้อย เขาก็จะขึ้นหน้านี้ค่ะ เกือบจะเรียบร้อยนะคะ กรุณา confirm ด้านล่างเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ปูขออนุญาตอ่านคำแนะนำก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้ตรวจสอบ สาม สิ่งก่อนกดแลกของรางวัลนะคะ ก็คือคุณจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน True Money Wallet บนโทรศัพท์มือถือของคุณ อันนี้ปูติดตั้งแล้ว แล้วก็ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วล่ะนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนกับ True Money Wallet นั้นก็จะต้องตรงกับเบอร์ที่เราลงทะเบียนไว้กับ Rakuten Insight Survey นะคะ ถ้าไม่ตรงเราก็จะไม่ได้รับรางวัลนะคะ แล้วก็โปรดทราบว่าทางเขาเนี่ยจะสามารถจัดส่งเงินรางวัล True Money Wallet ให้สมาชิกไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่เรานั้นได้ลงทะเบียนไว้กับทางเว็บไซต์เท่านั้น และถ้าหากเราไม่ได้รับเงินภายในระยะเวลาตามกติกาที่กำหนด ก็ให้ติดต่อเขาภายใน สามสิบ วันนะคะ แล้วก็สุดท้ายหากเบอร์โทรของเราไม่ตรงหรือว่าผิด คะแนนสะสมของเราก็จะไม่สามารถใช้ได้ และทางเขาค่ะก็จะไม่สามารถดำเนินการที่ร้องขอได้นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะปูก็จะเลื่อนลงไปดูข้อมูลนะคะ แล้วก็ขออนุญาตปิดตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวค่ะ เลื่อนมาดูที่ช่วงสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันจะมีเมนูนะคะ ยืนยันการแลกของรางวัล ของรางวัลที่แลก True Money Wallet แล้วก็คะแนนสะสมที่ใช้ หนึ่งร้อย e-points คะแนนสะสมคงเหลือที่ เจ็ด e-point ค่ะ แล้วก็ช่วงการจัดส่งของรางวัลก็จะอยู่ภายในสิ้นเดือนกันยายนนะคะอ่ะทีนี้มาที่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือกดแลกของรางวัลค่ะ เพราะว่าปูตรวจสอบข้อมูลแล้วตรงแล้วล่ะนะคะอ่ะพอกดแลกของรางวัลในขั้นตอนสุดท้าย เขาก็ยืนยันมาว่าเรานั้นได้ทำการแลกของรางวัลเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สามารถตรวจสอบรายการของรางวัลที่แลกได้จากประวัติสะสมคะแนน ประวัติคะแนนสะสม แล้วก็ทางทีมงานก็จะทำการจัดส่งของรางวัลต่อไป เป็นไงคะ ไม่ยากเลยนะกับการทำแบบสอบถาม ตัวนี้ค่ะ ไปสมัครได้ที่เว็บไซต์นะคะ ย้ำอีกทีค่ะ Rakuten Insight Survey นะคะ พิมพ์ให้ถูกเนาะอ่าตัวที่ปูวงกลมไว้นะคะ หรือจะพิมพ์ตัวนี้ก็ได้นะคะ เขียนไว้ให้เนาะอ่ะนี่แหละค่ะคือเว็บไซต์นะที่เพื่อนๆจะต้องไปลงทะเบียนสมัครทำแบบสำรวจค่ะ ก็ขอให้ได้ตังค์เยอะๆกันทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะจะมาอัปเดตยอดเงินเข้า True Money Wallet ให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ